สวัสดีพี่น้องโอ้ได้ทุเรียนมาได้ทุเรียนอุตรดิตถ์พี่น้อง ได้ทุเรียนอุตรดิตถ์เบิ่ง แตกแล้วมันก็สิง่ายอยู่ดอกเนาะมันแตกเลยไหมคือสิแกะง่ายอยู่ดอกพี่น้อง เอาข่อยสิแกะแบบใดบัดนี้นี่แหละได้มาแล้ว จับห้องเลยพี่น้อง จับรองเลยจับห้องเลย เว้ย ก็สิปาดบักทุเรียนอ้าว โอ้ย คือปาดบ่ได้น้อนี่เนาะคือจังปาดบ่ได้น้อเนาะ ห่วย ปาดยากกว่าหมักหมักโม่ตัวนี่ เห็นบ่พี่น้อง ก็สิปาด ต้องเอาน้ำออกก่อนเพราะน้ำมันหลาย อือ ทุเรียนมันต้องเอาน้ำมันจึงมันจึงสิมันจึงสิบ่ปักมือ เอาพี่น้องเอาเอาน้ำออกก่อน อืม โอ้ยมันสิปักมือนี่พี่น้องนี่เนาะ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ฮะ บัดนี้ค่อยทากค่อยทากมันออกก่อนบัดนี้มันจั่งสิย้านมันสิปักมือต้องเอาเอาไอ้นี่ออกก่อนเอาน้ำมันออกก่อน อืมฟงไปเบิดบัดนี้น้ำบักทุเรียนข่อย โอ้ต้องเอาทีละเอาออกทีละอันเอามันสิฟงไปไกลโพด อืมโอ้นี่ออกแน่แล้วพี่น้องออกแน่แล้ว ออกออกไปแน่แล้วที่เอาออกแล้ว ไป ไปมาให้กำลังใจข่อยเด้อผู้ใดก็ได้ ให้กำลังใจข่อยเนี่ยข่อยข่อยสิพาบักทุเรียนโอ้ ทุเรียน มันต้องปอกเปลือกออกก่อนเด้นี่ โอ้ยแม่นแล้วพี่น้อง ต้องเอาเอาเปลือกมันออกก่อน อืม เออแน่นเห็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 นเนื้อมันแล้วเห็นเนื้อมันแล้วพี่น้องเห็นเนื้อมันแล้วต้องเอาออกจังไปวางนั่นแหละ อืม อุ้ยสิได้กินบ่เนาะบักทุเรียนบัดนี้เนาะ เด้อ โอ้ย ข่อยต้องไปหาเบิ่งวิธีการ เอาหมักเปลือกหมักทุเรียนออกดอกว่าซั่น เบิ่งข่อยสิหาเบิ่งทุเรียเบิ่งวิธีการเอาหมักทุเรียนออก เบิ่งเด้อพี่น้องข่อยสิหาเบิ่งวิธีการ โอ้เพิ่นบอกว่าเห็นแล้ว เอ้า มันมันบ่คือจัง ปอกหมักหมักนัดตัวนี่มันต้อง มันต้องเอา ต้องงัดออกเลยพี่น้องต้องงัดออกเลยเพิ่นบอกว่าให้งัดออกเลยคันมันสุกอยู่แล้วงัดออกเลยว่าซั่น งัดออกเลยคันสิเป็นมันบ่หมักนัดว่าซั่นคันหมักนัดจะเอาเปลือกมันออกแบบนี้แหละแต่ว่าข่อยคือสิบ่ได้เอา เออนะเขาบอกว่ามันแตกอยู่งัดออกโลดว่าซั่น เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อมันสิเอาออกแบบนี้พี่น้องอุ้ย พี่น้อง ออกอีหลีไหม อืม โอ้ย ผู้ใดก็บ่บอกข่อยนะถ้าเป็นงานอย่างสี่ก็เฮ็ดแต่โดนแล้วล่ะ เอา ลุงนู่ เนี่ย คือบ่ หอมพี่น้องหอม แต่กินอยู่ดอกพี่น้อง บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องปาดเปลือกมันต้องออก บ่ต้องปาดเปลือกมันออกคือจัง ไอ้หมักแตงคือจังหมักนัดสับปะรดน่ะไหม อืมหมักทุเรียน เออไม่ได้แท้มันบ่ต้องไปปาดเปลือกมันออกมันสามารถงัดออกเลยได้พี่น้องเพราะมันสุกแล้วเนาะ ดู อืม เออพี่น้องได้ทุเรียนมา ดูหอมหอมอืม กินกับข้าวแซ่บเป็นยังไงพี่น้องกินข้าวแซ่บเป็นยังได้แบบที่นี่ ว่าหันข่อยไปเสียเวลาในการถากเปลือกมันออก <laughs> ถากเปลือกมันออกพี่น้องข่อยก็เลย ไอ้เสียเวลาไปจักหน่อยไปได้แถบไปแล้วมันสุกแล้วมันงัดออกได้เลยปะนะ เออน่ะข่อยก็งัดออกจังซี่เลยงัดออกเลยพี่น้อง ผู้งามงามเปลือกกับบางบาง นะ ผู้งามงามพี่น้องผู้งามงาม หน่วยยังสี่ละมึงดู เบิ่งเปลือกมันน่ะเปลือกบางบางพี่น้องทุเรียนอุตรดิตถ์ ทุเรียนอุตรดิตถ์ อืมมันงัดออกได้เลยแหม่บ่ต้องใส่มือบ่ต้องใส่มือใส่มีดใส่หยังพี่น้องเพิ่นว่างัดออกโลดว่าซั่น อืม คุณนะ ผู้เจ้าว่าเบิ่งเบิ่งความงามของมัน อืม แบบนี้เลยแหละแบบนี้เลย เสียบแล้วพี่น้องเบิ่งเนี่ย ซ้ำใหญ่ๆสามผู้ เต็มแน่นเอียดเลยพี่น้อง เกือบบ่ได้กินพี่น้อง ข้าแต่เอามีดไปถากออกเนี่ย <laughs> ซ้ำนี่เลยพี่น้องคลิปสำหรับคลิปนี่เอาหมักทุเรียนงัดหมักทุเรียนเอามากินขอบคุณหลายๆครับพอกัน อี พี ต่อไปครับผมเจอกัน อี พี ต่อไปครับ